ชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ เดี๋ยวช่วงกลางเดือน กันยายนดาวอาทิตย์นะครับจะย้ายมาทับลัคนาราศีของคุณ ซึ่งอาทิตย์มาทับลัคนาราศีตรงนี้ไปได้ตำแหน่งพิเศษทางโหราศาสตร์ชั้นสูงเขาเรียกว่าได้องค์เกณฑ์ ขอนะครับอธิบายเพิ่มเติมว่าองค์เกณฑ์เนี่ย นะครับเป็นตำแหน่งที่ถือว่าโดดเด่นมากทางโหราศาสตร์ นะครับลัคนาราศีกันเป็นราศีนราเกณฑ์เป็นนราเกณฑ์เป็นองค์เกณฑ์ นะครับถ้าเป็นดวงกำเนิดก็หมายถึงคนที่มีพื้นฐานดวงที่ดีนะครับมีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างมั่นคง และสำหรับในดวงจรตรงนี้เมื่อดาวอาทิตย์มาทับลัคนาได้องค์เกณฑ์นั้นก็ทำให้ชาวลัคนาราศีกัน คิดทำสิ่งใดก็ตามนะครับส่วนใหญ่มักจะได้รับความสำเร็จยิ่งเดี๋ยวดาวพุธขยับมาร่วมด้วยแล้ว ยิ่งส่งผลดีนะครับเป็นทับเท่าทวีคูณจึงเป็นช่วงจังหวะและโอกาสของความก้าวหน้าของชาวลัคนาราศีกัน นะครับในทางโหราศาสตร์เราถือว่าถ้าคุณจะริเริ่มทำสิ่งใดหรือว่าทำสิ่งใดมาแล้วนะครับกำลังจะต่อยอดทำให้มันดีขึ้นหรือพัฒนาให้มันดีไปกว่าเดิมก็มีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จได้รับสิ่งที่น่ายินดีคำว่า องค์เกณฑ์นราเกณฑ์เนี่ยกฎเกณฑ์คือจะเป็นดาว1ดาว5ดาว7ดาวอาทิตย์ดาวพฤหัส หรือว่าดาวเสาร์ดวงใดดวงหนึ่งหรือ2ดวงหรือ3ดวงถ้าทับลัคนาแล้วก็ได้องค์เกณฑ์ตามที่ผมได้พยากรณ์ให้ฟัง แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ต้องอธิบายเพิ่มเติมคือดาวอาทิตย์สำหรับชาวลัคนาราศีกันเนี่ยอาทิตย์เข้ามาจากเรือนวินาศ ก็ถึงแม้ว่าจะมีความสำเร็จนะครับแต่ก็จะต้อง ทำด้วยความระมัดระวังเกี่ยวกับกิจการงานที่คุณเองมีความรับผิดชอบอยู่ มีโอกาสที่จะมีศัตรูลับๆเกิดขึ้น ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีกันแล้วเข้าไปหยิบจับงานใดก็ตามนะครับที่มันเป็นเรื่องเกี่ยวเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องผลประโยชน์ต่างๆอะไรที่เป็นความลับก็ควรจะเป็นความลับจริงๆเราไม่ควรที่จะไปพูดให้ใครฟังนะครับจะเป็นการพูดในลักษณะที่ปรึกษาหรือเป็นการโชว์ออฟหรือเป็นการอะไรก็แล้วแต่เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับเพราะว่าคนที่คุณปรึกษาเนี่ยก็ใช่ว่าเขาจะปรารถนาดีกับคุณทุกคน นะครับบางอย่างทางโหราศาสตร์บอกว่าควรจะเป็นความลับก็ควรจะเป็นความลับไม่ควรที่จะไปเผยแพร่ให้ใครได้รู้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินระบบงานหรือโปรเจกต์ที่เราจะทำถ้ายังไม่มั่นใจจริงๆนะครับหรือคนที่เราไปคุยด้วยเนี่ยเรายังดูเขาไม่ออกว่าเขารู้สึกดีกับเรามากน้อยเพียงไรก็ไม่จำเป็นต้องไปเล่า สำเร็จแล้วค่อยว่ากันก็ได้ อย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะบอกเพิ่มเติมก็คือ ในช่วงจังหวะที่ดาวอาทิตย์มาทับลัคนาราศีกันตรงนี้มันก็ไปเล็งกับราหูราหูกับอาทิตย์เนี่ยแม่งไม่ถูกกันฉะนั้นก็อาจจะมีศัตรูคู่แข่งขันอยู่พอสมควรยกตัวอย่างเช่นคุณทำสินค้าขึ้นมาอย่างหนึ่งหรือกำลังจะทำโปรเจกต์อะไรอย่างหนึ่งธุรกิจนี้กำลังจะไปได้ดีแต่ก็กลับที่จะมีคู่แข่งมันเห็นว่าเราทำแล้วดีเห็นว่าเราทำแล้วเด่นอาจจะก๊อปปี้เราหรือเป็นอะไรที่พูดในทางที่ทำให้เราเองมีความเสียหายนะครับแต่คุณมั่นใจได้อย่างหนึ่งว่าถ้าด้วยกฎเกณฑ์ของดวงดาวแล้วตามที่ผมได้บอกไปชาวลัคนาราศีกันจะมีชัยชนะเหนือศัตรูคู่แข่งขันอย่างแน่นอน แล้วก็จะได้แปลกใจถ้าเกิดว่าคุณไปทำอะไรแล้วปุ๊บมันมีคู่แข่งเข้ามามีคนอยากจะได้ในสิ่งที่เราเองควรจะได้ คนมีเป็นเขาเรียกว่ามีคู่แข่งหรือมีคนจะมาทาบรัศมีเราก็ขอให้รู้ว่าแม่งเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าราหูมันมาเล็งกับลัคนาของคุณมันก็เหมือนกับมีศัตรูมีคนคอยแข่งขันอยู่มีคนที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ไม่ง่ายนะเว้ยนะครับอย่างน้อยที่สุดสมมุติว่าคุณรอจะขึ้นตำแหน่งอย่างหนึ่งแม่งก็จะมีคนที่สูสีสูสีเข้ามานะครับทำให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้นี่แม่งจะมาดีหรือมาร้ายอะไรประมาณนั้นแหละครับนี่คือชาวลัคนาราศีกันเลยถ้าเกิดคุณกำลังทำธุรกิจอย่างหนึ่งขายสินค้าอย่างหนึ่งแม่งก็อาจจะมีตัวอิจฉาเข้ามา อาจจะมาทำสินค้าให้ใกล้เคียงกับคุณหรืออะไรประมาณนั้นหรือถ้าเกิดคุณไปเสนองานกับลูกค้าไปเสนองานที่จะเป็นโปรเจกต์อย่างหนึ่งจะทำกับลูกค้าจะปิดการขายมันก็อาจจะมีคนที่มีสินค้าใกล้เคียงกับเรามาเสนอขายเหมือนกันทำให้มันมีความรู้สึกว่ามันต้องมีคู่แข่งก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติสำหรับชาวลัคนาราศีกันแต่สุดท้ายแล้วคุณได้องค์เกณฑ์นราเกณฑ์คุณก็มีชัยชนะเหนือคู่ต่อสู้อย่างแน่นอนก็เลยนำมา อธิบายให้ฟังมาบอกกันสำหรับชาวลัคนาราศีกันทุกท่านแต่ทั้งหมดทั้งมวลขอให้สบายใจได้ว่าดวงกำลังมีความมั่นคงนะครับด้วยกฎเกณฑ์ของโหราศาสตร์รอบวงโคจรของดวงดาวแต่ตามแบบฉบับของซินแสหมิงขอให้ทุกท่านโชคดีนะสวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล